สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick ครับและในตอนนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับอนิเมะเรื่องยอดนักสืบแห่งฟูโตะนะครับผมพอดีตอนนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่า คดีตอน ตามหาแมวในเล่มที่สองเนี่ยอาจจะไม่ได้ทำเป็นอนิเมะนะครับผมเพราะอะไรทำไมผมถึงคิดอย่างนั้นนะครับผมนะแล้วเราจะมาคุยกันนะครับ ก็เหตุผลแรกนะครับผมนะผมเคยพูดไปในเอ่อ live stream ตอน ที่ห้านะครับผมนะที่นั่งดูตัวของยอดนักสืบแห่งฟูโตะนะผมแล้วก็พูดคุยกับช่องแชทในตอนนั้นนะครับว่า ไอ้คดีนี้เนี่ย เอาจริงๆแล้วมัน ไม่ค่อยมีความจำเป็นที่ต้องมาเอามาทำเป็นอนิเมะครับเพราะว่าเนื้อหาหลักๆของตอนนี้เนี่ย มันไม่ค่อยมีอะไรที่มันเกี่ยวกับในเรื่องหลักอะ่ะมันเป็นเหมือนมาเป็นคดีคั่นแล้วก็โชว์ตัวของมิกเฉยๆนะครับผมนะหลังจากที่แบบว่ามิกมันหายไป นะผมนะเราแทบจะไม่เห็นมิกเลยนะครับผมนะเป็นการกลับมาของมิกแค่นั้นเองนะครับผมนะที่เราได้เห็นกันในตอนนั้น นะครับผม สองนะครับผมนั่นคือตัวของ Twitter ยอดนักสืบแห่งฟูโตะเนี่ยอยู่ๆเขาก็อัพตอนนี้มาให้อ่านกันฟรีๆครับ นะซึ่งตอนก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีอัพให้อ่านเลยนะครับผมนะแต่ว่าอยู่ๆก็อัพตอนนี้มาลงให้อ่านกันนะครับผมนะตอนคดีหาแมวนี่แหละ นะครับผม นะผมก็เลยค่อนข้างที่จะเดาว่า เขาเนี่ยอัพมาให้คนที่แบบ ไม่ได้ตามนะมาอ่านก่อนครับผมนะเพื่อที่จะให้รู้กันนะครับว่าเอ้ยมันมีคดีนี้นะแต่ว่าอนิเมะอ่ะเราจะไม่ทำ นะครับผมเนี่ยเลยเอามาให้อ่านกันนะครับผมเนี่ยมีให้อ่านครบ จนจบตั้งแต่ต้นจนจบเลยของคดีนี้เนี่ย นะครับผมเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวมิกใช่ไหมอ่าเนี่ยตัวมิกมานะกลับมาที่สำนักงานนักสืบ นะครับ เนี่ยคือเขาปล่อยมาให้อ่านจนจบเลยนะครับผมนะสำหรับคดีนี้ อืม เพราะฉะนั้นแล้วมันเลยค่อนข้างที่จะมีโอกาสสูงนะครับผมที่เขาจะไม่ทำตอนนี้เป็นอนิเมะนะครับผมนะ เพราะฉะนั้นแล้ว หลังจากจบคดีคุ้มกัน เมกุไปใช่ไหมก็ข้ามไปหาคดีหน้ากากเลยนะครับผมนะคิดไว้อย่างนี้นะฮะ นะก็เอาเป็นว่ามารอดูกันนะครับว่าเขาจะทำหรือว่าไม่ทำ นะครับผมนะแต่ว่าตอนนี้นี่คือโอกาสสูงแล้วที่จะไม่ทำนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอตัวนี้ก็คงจะมาพูดคุยสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับผมนะเจอกันใหม่ในวิดีโอตัวต่อไปนะครับผม มาที่ว่าแน่ยังแพ้กับลาเพราะว่าลาไปก่อนบ๊ายบายครับผม